สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่มันเหมือนเดิมครับผม เราจะมาทำการฉีดยาคุมนะครับ โดยใช้ตัวยาตัวนี้นะครับผม ไดยูรอนแปดสิบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เตรียมของที่จะฉีดนะครับผมวันนี้มา สี่ สี่คนครับมาสี่คนครับ สี่ถัง มาดูกันว่า ห้าไร่จะใช้เวลา กี่ชั่วโมงนะครับผม
เดี๋ยวต้นดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยเกิดถิ่มเด้อ
มีแต่แพทย์
หน่วยจู่โจมพิเศษ หน่วยกาใต้ เกิดกาใต้
แล้วเราจะมาดูวิธีการผสมยานะครับ โดยถัง ยี่สิบลิตรใช้กี่ช้อนนะครับผม หนึ่งช้อนนะครับ
สอนอย่างน้อย
สองช้อน สามช้อน สี่ช้อนนะครับ ห้าช้อนนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบช้อนนะครับผม ใส่ถังละสิบช้อนนะครับ ตัวนี้เป็นยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะครับผมไดยูรอนนะครับ ส่วนคนนี้ไม่ต้องคุมนะครับ ยังไงก็ไม่มีหรอกครับลูก หมด สุดครับ ใส่ถังละสิบช้อนนะครับ ต่อ ถังฉีดยา
เสิร์ฟน้ำให้นะ
ยี่สิบลิตรนะครับผม ถังยี่สิบลิตรนะครับ มีทั้งแบบคันโยกและแบบแบตเตอรี่นะครับผม
มันออกให้อากาศมันเขามันมันบ่ไหล เอียงเอียงไหม เอียงเอียงตัวนี้ไหม มันมีอากาศของเขามันบ่ไหล
เทคนิคนะครับ นี่คือเทคนิค เอียงฝาครอบข้างนะครับ นิดๆนะครับ
มาตัวนี้ฟ้า
เวลาเติมน้ำมันจะได้ลงดีนะครับผม ไม่งั้นมันก็จะตันนะครับ ที่ใส่ยานะผมให้ใส่ ใน ตัวกรองแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันก็จะทำการ ตียาให้แตกโดยอัตโนมัตินะครับ นี่เป็นการทำที่สกปรกมากครับ เลอะเทอะเปรอะเปื้อนครับ เป็นวิธีที่ผิดนะครับ วิธีนี้นะครับ
เป็นแบบ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับบ่าวเติงนะครับบอกว่าห้ามลอกเลียนแบบ โอเคครับไม่มีสาระบ้างมีสาระบ้างก็ประมาณนี้นะครับผม การผสมยาไดยูรอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น มาชม ขั้นตอนการฉีดนะครับเดินฉีดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินฉีดไล่เป็นหน้าพร้อมกันนะครับ เดินไปพร้อมกันนะครับผมไปกลับพร้อมกัน
น้ำเป็นมือน้ำเด่น
จะได้จบทีเดียวนะครับผม หมอยาครับนี่คือหมอยานะครับผม หน้าตาของหมอยานะครับ หมอยาของเรานะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เยอะมาก ไม่อยากโฆษณาครับเดี๋ยวดังครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับ คุณหมอย แน่ เผาทายแม่
ยี่สิบวิสำคัญบ่
สำคัญ
ฮะ แต่ว่าเขาหายางไว้นั้นถือแมงม่วนมาไหนนะ
หลังจากปลูกมันเสร็จได้หนึ่งวันหรือสองวันต้องรีบทำการฉีดยาคุมหญ้าเลยนะครับผม ยิ่งโดนฝนตกมาชื้นๆอย่างนี้เนี่ยยิ่งต้องรีบฉีดเลยครับ จะได้ผลดีมากครับ
พอดีเลยฝนตกไปยังวะ
ฝนตกมาใส่
ฝนตกใส่ ของแรงนะ ถือจะคุ้มใดกับบ่คือเด้อ ตอนนี้มันหาย เสียงมาเสมอ
ฝนตกใส่ทำให้ดิน ชุ่มชื้นนะครับผม การฉีดยาคุมจะได้ผลดีมาก เพราะว่า มันจะชุ่มชื้นดีนะครับ ดูดซึมยาได้ดี ถ้าดินแห้งๆแล้งๆส่วนมากจะไม่ค่อย ได้ผลนะครับผม ในการฉีดยาคุมหญ้านะครับ
เฮ้ย เอาคุ้มแล้ววะ ใส่ ใส่ปีเดียวเนาะ กินแล้วกินแล้วแล้วก็ให้มันเก็บพอมัน มันมันมาทำเลยเนาะ เก็บหัวมันขายปุ๊บ ขายปุ๊บจ่ายเลยอ่าอ่าตู้เขาเก็บหัวมันนั่นแหละจ่าย นี่ถึงจะฟังเอง
เออออกดีเถอะวะ หัวเขาออกดีเถอะวะ
นี่เขาลองไปยกมาทิ้งอยู่
เริ่มฉีดแล้วครับ การฉีดยาคุม หญ้าในไร่มันก็ประมาณนี้นะครับ พ่นไปแบบนี้เลยนะครับผมพ่นทั่วเลยนะครับผม คุมให้ทั่วถึงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณนะครับ